ไปขึ้นเรือ ว่าแต่เรือเราลำไหนอะ
ฮะลำนี้มั้งแต่ว่าแต่กุ้ยหลินคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวเราไปไหนก่อนครับเราเคยเห็นในรูปภาพเมืองจีนเลยนะว่าเป็นแบบว่าภูเขาเป็นแท่งๆอะไรนะ สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห ข้างหลังก็มีนะ
โอ้ยสุดยอดอ่ะ
อืม เนี่ยเรามาใกล้มากเลยพี่
โอ้ย
ถือว่า
เนี่ยกุ้ยหลิน
ใช่ครับนี่เป็นสิ่งมหัศจรรย์จริงๆครับ
แต่เป็นกุ้ยหลินแบบ มินิอะ
อำลึก ทำไมครับ
เค็มปีเลยเดี๋ยวไปเรื่อยๆแล้วกันเดี๋ยวผ่าน
เราไปไหนกันต่อครับพี่
พี่ทวิน
ช่วงที่ 1 สนับสนุนโดยนิสสันอัลเมร่าความสุขที่กว้างขึ้น
นี่มันก็กี่โมงแล้วเนี่ย
นี่มันจะเที่ยงแล้วครับพี่
อ๋อก็ได้เวลา
อาหารเช้า
กลางวันเถอะ
เออครับ
ตกปลา
อุ้ยประตูลับ
อ๋ออันนี้ก็มีชูชีพอันใหม่ๆ
อุ้ย ช่วย ตัวใหม่เลยนี่
อยู่ตรงนี้
รู้สึกว่าจะตัวใหม่เลยนะ
ไหนดูสิ
โอ้ยอามาซอนนี่เองแหม
แล้วบอกไม่ได้เอามา แหม
เออปิดเลย
เอาอย่างนั้น
พี่ครับ พี่หลินเอ้ย
พี่หลินหุ้ย
พี่ทวิน อันนี้คืออะไรครับพี่
นี่ไงเป็นวัง
ถึงแล้วใช่ไหมครับพี่ งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตลงไปเดินชมนะครับ ครับ ไปครับ
นี่ก็ต้องมีเสด็จพ่อกับเสด็จแม่
เสด็จ พ่อปลา
เสด็จพ่อปลา
กับเสด็จแม่ปลาใช่ไหม
พี่ทำอย่างนี้ห้ามไปเหยียบตรงนี้นะ
อ่าอย่างนั้น
ได้ปะ ห้ามให้พี่แม่ยานางไงครับ มีปลาอะไรบ้างฮะ
ปลาตะคริ
ปลาตะเพียนหางแดง
ปลากระเบน
ตะเพียนเดี๋ยวเดินไปด้านบนมีเยอะอยู่ช่วงกลางนะ
เอาพี่อะไรกับผมอ่ะ
ไปเดี๋ยวแป๊บ
เฮ้ยแป้งดูสิน้ำใสมากอ่ะ เห็นข้างล่างเลยอ่ะ นี่ครับห้องครับ
โอ้โหนี่นอนแบบนี้
โอ้ยอะไรเนี่ย
ไปร่วง
นอนกันอย่างนี้เลย
นอนอย่างนี้เลยอ่ะ
เป็นโฮมสเตย์ที่หนึ่งที่แบบว่ามหัศจรรย์มากเลยนะ
อะไรวะ
ก็คิดดูลองคิดสภาพแบบว่าตอนเช้าตื่นขึ้นมาก็แขกที่ตามีขี้เกียจไปมา แล้วก็เปิดประตูออกมาแล้วก็มาเจอภาพบรรยากาศข้างหน้านี้
แล้วก็โดดน้ำเล่น
แล้วก็โดดน้ำแล้วก็มีสายหมอกแสงลมอะไร โอ้ย สวัสดีครับพี่
ครับผมครับ
พี่ครับ
ครับ ขอมาดูป้าหน่อยนะพี่
ก็เปิดเลยปลาตรงไหนครับพี่ครับนี่เหรอฮะครับผมโอ้โหพี่เป้งครับ พี่ดูสิครับปกติเราจะเห็นไอ้พวกนี้อยู่ในตู้ครับ
เลี้ยงไว้มาเองอ่ะพี่
มันมาเองครับธรรมชาติของมันครับ
จริงเหรอฮะ
พี่ไม่ได้เลี้ยงใช่ไหมฮะ
ครับมันมีงานอยู่ครับ
อ๋อมีอาหารอยู่ฮะ
นั่นพี่เขาไปให้อ๋อครับ
อ๋อมีอาหารอยู่เราก็ต้องให้อาหารปลาเนาะ
เนาะ
เพียบเลยอะ แล้วพี่ทำอะไรอ่ะพี่ไปทำอะไรอ่ะ
ครับพวกปลา
อ๋อข้างล่างเป็นตู้กระจกใช่ไหมฮะ
โอ้พี่ขยันเนาะขัดข้างล่างเลยนะ
โอ้โหโอ้โห บอลมันรวมกันอย่างนี้
นี้มันแบบว่าปริญญา ปิรันย่า
เหมือนปิรันย่าเลยนี่ มีประมาณกี่ตัวครับพี่ ประมาณกี่ตัวครับ
ไปซื้ออาหารเนี่ย
ทำไมมันถึงมาอยู่ตรงนี้รวมกันได้ครับพี่
ก็มันมา
ตรงนี้มันอุดมสมบูรณ์เหรอ
กินไปเรื่อย
ไหนซื้ออาหารไหน
มันเป็นข้าวโพดข้าวโพดเป็นอะไร
อ๋อเนี่ย
ไหนครับ
เดี๋ยวค่อยให้ตังค์พี่เขา ไหนลองแบบว่าเม็ดนึงก่อน
เออดูดิว่าปลาตัวไหนจะดวงดีใช่ไหม
โอ้โห นี่หรือจะให้เอาไปตัวลงไป <laughs> ลอยตัวขนาดแค่เม็ดเดียว
พี่จะลงไปเหรอ
เฮ้ยพี่เขาอยู่ไหนเอาไว้โยนใส่พี่เขา พี่เขาดุอ่ะพี่
พี่ดุป่ะครับ
แกล้งพี่เขาได้ป่ะ
เดี๋ยวเราต้องอย่างนี้กันครับ
ต้องแบบว่าค่อยๆล่อมา
ค่อยๆล่อไปครับ
พี่
ไปแล้วครับ
เฮ้ย
มันกลัวคนเหรอครับ
กลัว
อ๋อปลากลัวคน
อ๋อไม่กล้าเข้าอยู่ดีเนาะ
เห็นจะนีกันไหมนะเห็นไหม
ไหนไหน
อ๋อตัวขาว
นั่นนั่ง
ไหนครับ
นี่ไงธนี
นั่งนั่งนั่ง
อ๋อ
ไหน
ไหนครับ <laughs> ไม่รู้
นั่นก็อยู่ที่คนนั้น
อ๋อไปก่อน
ด้วย
อร่อยไหมพี่ ทำไมกินข้าวโพดเนาะไม่กินอาหารปลานะ
มันน้ำจะเสียด้วยครับ
อะไรนะพี่
อ๋อ
น้ำจะเป็นมันของปลามันจะมีมัน
น้ำมันจะเสีย
อ๋อ
โอ้พี่รัก
สุดยอดเลยรักธรรมชาติ
ธรรมชาติเหมือนกันเนี่ย
ไม่น้ำจะเสียด้วย
มาก
แต่ว่าน้ำที่นี่ใสมากเลยนะฮะใสแบบใสเลยอ่ะ คิดดูดิเอาลงไปเม็ดเดียวปุ๊บแล้วทีแล้วตัวไหนจะได้กิน <laughs> มันแบ่งกันไหมเนี่ย
ไม่แบ่งแน่นอน ที่นี่ก็ห้ามจับสัตว์น้ำอะพี่
ห้ามจับมัน
ก็วันนี้ห้ามจับครับ
อะไรนะครับ
เองเกตห้ามจับครับ
อยู่ในเขตห้ามจับนะครับ
พี่เคยลองเอามาชิมสักตัวสองตัวไหม
ก็สามารถจะเอา
ก็เขาบอกว่าห้ามจับอยู่
สามารถจะเอามาจากคนส่วนนอกมา
อ๋อคนส่วนนอกเอามาใช่ไหมฮะ
อ๋อตอนนี้อยู่ไหนปูอ๋อเวยอยู่นี่
แต่ปลาตะเพียนก้างเยอะป่ะ เยอะ
เยอะครับ
ก้างเยอะ
เมื่อกี้ที่ชี้ดูอะไรครับ
นี่อีกตัวอยู่นี่ใช่นี่ มันเวียนอยู่นี่ที่โป๊ะใหญ่ที่คนอยู่อะ
มัน อ๋อ
อีกตัวหนึ่งอยู่นี่นั่น
อ๋อ
นั่นเห็นไหมมันห้อยอยู่
อยู่ที่ ครับ
ห้อยอยู่ตรงไหน
อยู่ที่หลังคาทาง
มันบังอยู่เนี่ยนี่มาดูตรงนี้เห็นอยู่
นี่มาตรงนี้ นี่ยังไงครับพี่เป้งครับ
มันยืนมันห้อย
มาดูครับ มันอยู่ใกล้คนมากเลยใช่ไหมครับ
มันกัดป่ะพี่
ถ้าคนไม่เคยกินมันกัด เราเรียบร้อย อันนี้เขาอยู่มันให้อาหารมันบ่อยไง
แต่พี่กัดเรียบร้อยเลย พี่เหรอพี่กัดเหรอ
มันไม่กล้ามันกัดนั่นมัน <laughs> เห็นไหมมันห้อยอยู่นะ
ไหนวะ
นั่นไง
ใกล้คนยืนเสื้อ
อ๋อเห็นแล้ว
เขาอะนั่นแหละ
มันไม่เมื่อยเหรอ
อ๋อแล้ว
มันไม่เมื่อยมือ
เราไปเล่นกับคนอื่นเขาเนาะ
นี่ตัวยังอยู่มาที่เดิมอยู่ตัว
อ๋อเหรออยากเข้าไปดูใกล้ๆได้ปะ
<coughs> นี่ดิมันกัดเอา
เหรอ
โอ้โหนี่หมากสดเลย
หมากใต้กับหมากภาคกลางเหมือนกันพี่
เหมือนกัน
แล้วกินอย่างนี้ได้เลยเหรอ
ได้เลยครับ
อันนี้อะไรครับที่ตัดหมาก
เขาเรียกไกลครับที่นี่
กันไก่
ไกล
ไก่ เอานิ้วสอดมาสิ
กินเลยเหรอกินได้เลยเหรอครับ
จริงๆเหรอพี่
อ่ะ แกะให้ละ
เอา
ก็กินไง <laughs> เมื่อกี้ถามว่าอะไร
นมกินหมากไหม
เออไม่ได้บอกว่าจะกินนี่ <laughs>
ครับ
เออเดี๋ยวกินเป็นเพื่อนก็ได้โถ ไงอร่อยปะแข็งไหม รู้สึกไงฝาดอะ ฝาดอะ
ขาดมาก ระวังนิ้วตัวเอง
ไม่ต้องห่วงเลยเขาหลอกตัวเอง
ปลากินหนัง
มีแค่นี้
เฮ้ยอย่าให้พี่เขารู้นะ
ฝาด โดนได้ไม่เป็นไรหรอก
จะลงปะ
อืม
เป็นไง อยากดูชะนีเดินอีกไม่เคยเห็นว่ะ
อืมนี่ไงยังอยู่นะ
เออแม่งฮาปกติที่เขาบอกว่าชะนีมันไม่เคยลงมาจากต้นไม้
<laughs> นี่ลงมาเดินไง
เสียชะนีเลยไหม
เสียนี่เลยเดินมาตรงนี้บ้างเกาะราวไอ้นี่บ้าง เขาว่าอยู่ชินแล้วนะแบบ ไม่แบบตื่นเต้นกับเราแล้วเออเอาชะนีเหรอเออเกาะเออเรื่อง
เออนะนี่เขาว่าทำงานของเขา
พี่วินครับ อันนี้ไหนพี่ ผมคิดถึงพี่มาก ไปไหนต่อ
เราไปหาที่
อาหารเที่ยงอะไรแล้ววันนี้เรามีโปรแกรมอีกเยอะไหมพี่
ได้แล้วก็
มีเยอะเลยเหรอ
ไปเดินป่าชมถ้ำปะการังต่อ
อ๋อ
โอ้โห พอแล้วต้อง
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ยกดตรงไหนวะ
กดตรงนี้ก็ตกอยู่นั่นแหละ จะให้มันจับเองหรือไง
เฮ้ยโอ้โหเออ คิดระบบได้แล้วเนี่ยความจริงอะแล้วเราควรจะมีแบบว่าระบบจับหน้าออโต้
ระบบอะไร จับหน้าถ้าหน้าโอเคแล้ว
ถ้าหน้าโอเคแล้ว
ก็ให้ถ่ายเอง
ใช่ถ้าหน้าโฟกัสโอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันจะถ่ายเองอย่างเงี้ย
ก็กดสิอันนี้มันกดปุ่มปิดล็อกโอ้ยไหนบอกโทรศัพท์ตัวเองไง
อ้าว อ้าวลืมรหัส พี่วินครับ นี่เหรอครับที่เราจะกินข้าวกันนะพี่
<laughs> คือหันหลังอะมันนึกหน้าพี่เขาเอาเขาหน้าเขาอย่างงี้
เขางงแล้วพูดอะไรเนี่ย
ใช่ไหมพี่
พี่วิน
<laughs> ใช่เลย
พี่วินครับ เราจะทานข้าวตรงนี้เหรอครับ นี่เอาครับอย่างนี้ด้วย
อ่ะเดี๋ยวเป็นหนุ่มเดี๋ยวหนุ่มเป็นพี่วิน
ใช่ใช่ อ่ะ อ่ะ
พี่วินครับ
ไปทานข้าวกันดีกว่า
นี่เสิร์ฟน้ำแล้ว เอาแก้วโอ้ยโอเคเขามาเผื่อ
โอ้โห พี่เป็นไงครับ <coughs> กับการชื่นชมบรรยากาศเมื่อกี้
สุดยอดอ่ะโคตรขาวน่ารักเลย
ดูสิ โอ้ย ครับพี่โอ้โหนี่ยอมรับความจริงเลย สุดยอดจริงๆแต่นี่ครับตอนนี้เราจะมานั่งทานข้าวแบบ VIP กันจริงๆครับพี่ ดูสิ
ทำไมต้องทำเสียงหล่อเลย
ดูสิข้างหน้าก็ขาวอีก
แล้วก็เดี๋ยวช่วยมาให้หน่อยดิ
ฮะ
แล้วก็เดี๋ยวช่วยหน่อย
ไหนครับเออพี่ครับ
อ่ะมาแล้วครับ
อ๋อขอบคุณมากครับ ดูสิพี่ข้างหน้าก็ขาวเหมือนกันนะ เออ ถ้าไม่ต่างกันเลยอ๋อนั่นพ่อแม่ลูกเลยนี่หว่า
นะ ตอนเรามีครอบครัวนะ
อืมพี่คิดว่าพี่จะมีครอบครัวอีกประมาณกี่ปีครับ
เออ <laughs> ไม่รู้สิ
ฮะ
ลุ้นว่าเมนูวันนี้มีอะไรกินบ้าง
ใช่ครับ เออ <coughs> พี่พี่ พี่หลินครับ
พี่ถวิน
พี่ทวินเอ้ยพี่หลินละ <laughs> ติดพี่หลินละ พี่หวินครับวันนี้เรามีเมนูอะไรรับประทานบ้างครับ
นี่
มีไข่เจียว
โอ้โห
ปลาแรดทอด
ต้องกินไข่เจียว
ต้องมากินที่นี่เลย
แกงกบปลากดหน่อไม้
ปากปากเป็ดทอด
ปลาแรดปลาแรดทอด
อ๋อปลาแรดทอดเมื่อกี้กูได้ยิน
ปลาแรดทอด
แรด
ปลาแรดทอดแล้วก็อะไรครับ
ปลาแรดทอด
ไข่เจียว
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 แกงส้มหน่อไม้ปลากด
แกงส้มหน่อ
ปรากฏว่าเป็น
ก็
เป็น
ไก่
ไข่ผัดผักรวม
ไก่ผัดผักรวม
สี่อย่าง สี่อย่างห้าอย่างทั้งผลไม้
ห้ามเลือก
ครับ
เปลี่ยนไม่ได้
ผลไม้เติมไม่ได้อย่างอื่นเติมได้หมด
เหรอ
กินได้จนอิ่ม
จริงมั้ย
เฮ้ย
เงียบเติมปลาแรดสัก5 ตัวอย่างนี้ได้ไหม
ปลาแรดก็เติมไม่ได้ก็มัน ใช้เวลาทอดนานด้วยก็ทอดสองอย่างเติมไม่ได้
<laughs> โอ้ อ๋อมีสองอย่างถ้าจะเติมอะไรอีก เติมไก่
เอาอย่างอื่นไม่เอาเอาแต่ปลาแรดได้ไหมสัก 5 ตัวได้ปะ
เออได้ไหม
กินหมดอ่ะ
หมดหมด <laughs> คิดหนัก
อยากฉลาด
พี่เขาคิดหนักละ
อยากฉลาด
ก็ตัวประมาณโลกว่าๆได้
โอ้
อืม ผลไม้เอ้ยแต่แปลกนะผลไม้เติมไม่ได้แต่ปกติที่อื่นนะผลไม้มันจะ
เป็นบุฟเฟ่ต์ผลไม้ใช่ไหม
เรื่อยๆ เออฮะ
ผลไม้นี่จะเป็นอะไรอ่ะ
แปลกว่า ฮะ อ๋อเป็นแตงโม
แต งกวาเนี่ยแหละ
เฮ้ยไม่ใช่
สองอย่างแตงโม
เออสับปะรด
เมื่อเช้าก็กินแตงโมมา
มีทุเรียนไหมพี่
เหลืออีกกี่อย่างเนี่ย
ฮะ
เหลืออีกกี่อย่าง
เหลือประมาณ
สอง
สั่งเป็น10อย่างเลยพี่
ซูเปอร์เขาให้แค่สี่อย่างเนี่ยมาแล้ว
อ่าอุ้ยปลาเป็นปลาเลยนะเนี่ย
อุ้ยหน่อไม้
เอา
เอาละ
ดูปลาสิใช่ดูดอกไม้
ไข่เจียว ยอด
โอ้
ข้าวอ่ะข้าวข้าว
นี่ครับพี่
มาแล้วอ่ะ
อืม สวยร้อนๆนะ
ขี้ข้าตักกันหน่อย
นะครับ อืม ครับ นี่ครับพี่สำหรับคุณพี่ที่แสนดี
ขอบคุณมากนะฮะ สุดยอด
เห็นน่ากินอย่างนี้ไม่น่าเชื่อว่าจะทำขายที่แพแบบนี้ สุดยอดเลยแสดงว่าต้องมียอดที่ดีแน่นอน
กินอะไรไหม
เอาเลยพี่
เดี๋ยวเปิดปลาให้ นี่เป็นปลาอะไรอ่ะปลาแรดใช่ไหม
ปลาแรด นี่คือปลาแรดทอดนี่เอง พี่สังเกตดูไหมว่า
ว่า
แถบเนี่ยดูดิมีฝรั่งเยอะแยะมากมายเลย
ทำไมอ่ะ
ฮะ มีแต่ฝรั่งนะ
อืมฝรั่งเพียบเลย
ใช่ไหม พี่ลองสังเกตดูโต๊ะข้างๆดิ
ทำไมอ่ะ
แม่งเด็กพูดภาษาอังกฤษโคตรเก่งเลย
<laughs> ลูกเขาอ่ะเออ ก็ไม่ได้นะก็ลูกฝรั่งเขาก็ต้องพูดได้สิ
ฮะ
เออ
โอ้เก่งกว่าเราอีกเนี่ยสุดยอดเราขนาดเรายัง ต้องยกนิ้วให้เลย
สุดยอดอ่ะ
มากินดีกว่า
นี่แม่ง Dumb and Dumber มากอะ
อะไรแปลว่าอะไรวะ
โง่โง่มาก
โอ้โหนี่ศัพท์ใหม่นะเนี่ยโอ้โหเพิ่งรู้ ขอบคุณนะพี่
อืม ก็ลูกฝรั่งไงเขาเป็นฝรั่งเขาก็ต้องพูดภาษาฝรั่งไง
ครับ
อืม
เดี๋ยวผม
อะไรครับ
ตักหน่อไม้ให้ครับ
อืม ไม่ตักปลาให้เหรอครับ
อ๋อเดี๋ยวขอชิมก่อนแล้วกันให้หน่อไม้
ว้าวหนุ่ม เรากินข้าวไม่ถอดเสื้อชูชีพ ทำไมอ่ะกลัว
กลัวแบบว่าเกิด
โป๊ะล่มเหรอ
โอ้โห
ว่าได้เห
ใช่แบบอยู่ดีๆเกิดดูดีฟ้าฝนไม่เป็นใจขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ
อ๋อเหรอ มันก็มีเหตุผลนะเนาะเออ
แล้วอยู่ดีแล้วแบบว่าอะไรเกิด มีอะไรเกิดขึ้นแล้วเราเนี่ยเอ็นตัวไปเอ็นตัวมาแล้วเราตกน้ำไปอย่างเงี้ยแล้วน้ำมันลึกกว่า80 เมตรทำยังไง
มีเหตุผลมีเหตุผลเดี๋ยวไปเอามาใส่บ้างดีกว่าไหม
เอาดิใส่ดิ
เออ
แล้วใส่ทำไมวะ
เออถอดถอดร้อนร้อน
ร้อนนะเนี่ย
น้ำจิ้มรสเด็ดไหม
เป็นไง โหเด็ดมากเลย
กินยัง
ยัง
เอาเหรอ
ก็พูดอยู่เนี่ยยังไม่ได้กินเลย
อืม
อืม
เขื่อน นั้นได้สร้างประโยชน์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยว แหล่งกักเก็บน้ำ ใช้เป็นพลังงาน และยังสามารถเพิ่มรายได้ให้แก่คนในท้องถิ่นได้อีกต่างหาก และรวมถึงแหล่งที่อยู่ แหล่งอาหารของชีวิตสัตว์น้ำ ให้อุดมสมบูรณ์ ขอบคุณ นิสสันอเมร่า ความสุขที่กว้างขึ้น ที่เปิดประสบการณ์นอกประตูให้กับผม
พี่ทำไมมองเห็นชะนีได้เร็วจังเลย
พี่ไปวนเรือมารับตรงนู้นหน่อยได้ปะ
เดี๋ยวขากลับเนี่ย
โอ้โห
ตรงนี้จะกลายเป็นขึ้นแล้วนี่เสียงเครื่องแคใช่ไหมฮะ
แสดงว่าใกล้จะถึงแล้วดิพี่
เฮ้ยอย่าเลย
ไม่อยากถึงเหรอเนี่ย
นี่ลงตลอดเลยนะ
โอ้ย
โอ้ยพี่
ถึงแล้วเหรอ
นี่แหละสาเหตุที่ผม เอาชูชีพมาโอ้ยโชคดีแล้วเอาชูชีพมาว่ายน้ำไปไม่ได้เหรอพี่ ไม่ได้มองข้างบนเลย
เอาเหรอ
โอ้โห
มองข้างล่างคบกันแต่คนหน้าตาดีๆเหรอครับ